Hello everyone, welcome back to the channel. วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2026 Mahindra BE.05 รถยนต์ไฟฟ้า SUV Coupe รุ่นใหม่ที่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของ Mahindra ในโลก EV โดยเริ่มจากภาพลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่นแบบล้ำอนาคต ตัวรถมาในทรง SUV Coupe หลังคาลาดเส้นสายคมชัดดุดันและสปอร์ตมากไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวบางเชื่อมต่อด้วยแถบไฟสไตล์ดิจิทัล กระจังหน้าปิดทึบตามสไตล์รถไฟฟ้า เสริมความทันสมัยด้วยลวดลายเรขาคณิต กันชนหน้าดูแข็งแรงและแอโรไดนามิก ด้านข้างตัวรถมีซุ้มล้อขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยดีไซน์เฉพาะสำหรับ EV ที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ มือจับประตูแบบฝังเรียบไปกับตัวถัง เพิ่มความพรีเมียมและล้ำสมัยส่วนด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้าย LED แนวยาวดีไซน์เฉียบและดูสปอร์ตมากสปอยเลอร์หลังและเส้นสายท้ายรถช่วยเสริมบุคลิกความแรงแบบรถแนว Performance EV ได้อย่างชัดเจนเมื่อมาดูด้านสมรรถนะ Mahindra BE.05 ถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์ม INGLO สำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะทำให้ได้จุดศูนย์ถ่วงต่ำการทรงตัวดีและพื้นที่ภายในกว้างขวาง คาดว่าจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ให้แรงม้าประมาณ 230-285 แรงม้าแล้วแต่รุ่นย่อยอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้รวดเร็ว ตอบสนองทันใจตามสไตล์รถไฟฟ้าแรงบิดมาแบบทันทีขับในเมืองคล่องตัวขับทางไกลก็มั่นใจแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุประมาณ 60-80 กิโลวัตต์ชั่วโมงรองรับระยะทางการขับขี่ต่อการชาร์จราว 450-500 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP และรองรับระบบชาร์จเร็ว DC ที่สามารถชาร์จจาก 10-80%ได้ภายในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงทำให้เหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน จุดขายสำคัญของ Mahindra BE.05 คือการออกแบบที่แตกต่างจาก SUV ไฟฟ้าทั่วไปให้ความรู้สึกสปอร์ตล้ำและดุดันผสมกับเทคโนโลยีภายในที่ทันสมัย เช่นหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ระบบอินโฟเทนเมนต์เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบผู้ช่วยขับขี่ ADAS ครบครันระบบความปลอดภัยระดับสูงและซอฟต์แวร์ที่รองรับการอัปเดตแบบ OTA นอกจากนี้ Mahindra ยังเน้นเรื่องความคุ้มค่าทั้งต้นทุนการใช้งานที่ต่ำค่าบำรุงรักษาน้อยและความทนทานตามสไตล์รถจากอินเดียที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงในหลากหลายสภาพถนน ในด้านราคาคาดว่า 2026 Mahindra BE.05 จะตั้งราคาให้เข้าถึงได้ง่ายกว่ารถ EV จากยุโรปหรือญี่ปุ่น โดยคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 1.2 ถึง 1.6 ล้านบาทเมื่อจำหน่ายในบางตลาด ซึ่งถือว่าแข่งขันได้มากเมื่อเทียบกับดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ให้มาและเมื่อสรุปโดยรวม Mahindra BE.05 0.05 คือรถยนต์ไฟฟ้า SUV Coupe ที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความแตกต่าง ดีไซน์ล้ำสมรรถนะดีขับสนุกและยังคงความคุ้มค่าในการใช้งานระยะยาว หากคุณกำลังมองหา EV ที่ไม่เหมือนใครมีบุคลิกชัดเจน และพร้อมก้าวสู่อนาคตของยานยนต์ไฟฟ้า 2026 Mahindra B 0.05 ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองอย่างมากในปีนี้ และนี่คือรีวิวทั้งหมดของวันนี้ ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ